ใส่ผักใส่เกี๊ยวปรุงเกี๊ยวก่อนนะครับ ปรุงเกี๊ยวก่อน ตามมานั่งที่มองนี้ ให้เห็นเอิ่นเวลาเอิ่นมากไป นั่งอยู่นี่ละ
เอาโต๊ะมานั่งที่เราลูก
ตัวที่หันไปเถอะ นั่นครับ เวลาเอิ่นค่อย
อืมบ่าวเล็ก
ปรุงเลยป่ะมัน
ปรุงเลยจ้ะ
โทรศัพท์อยู่ไส ปรุงเกี๊ยว ใครก็ได้ถ้าอยู่หันหรอก ถอยไปจังหน่อยกัน มีบางอัน ปรุงเกี๊ยวนะครับผม ใส่บีลงไปอย่าเพิ่งใส่หลายเด้อเพียร้านนี่ของแท้ เพียร้านนี่ขมขนาดนะครับ มันนี้เฮากะ จุเสือร้องไห้ จุเนื้อเสือ เนื้อบักพร้าวบ้านเฮาเอิ้นนะครับ
เนื้อมะพร้าว
เนื้อบักพร้าวนะครับผมตัวนี้สู้นะครับ ใส่ลงไป ข้าวคั่วผู้ใดบ่มักคนอย่าใส่หลายนะครับข้าวคั่ว นิดเดียว น้ำปลา น้ำปลากาเอานะครับ หมุนหัวค่อยใส่อีก <coughs> เกลือลงไปเอาผักเอาลงมา เจียวสูตรสด นะครับสูตรสด สิบกคนบันไดนะครับ สูตรสด
มาเบิ่งละบ่าวเล็กจักคำ
ชิมเกี๊ยวบ้าง มันเผา เอา
สาวอึ่งบ่เอาเด้สาวอึ่งบ่สาวเสียเนื้อ
หวานจ่วยเท่าเพิ่นวายเลย บ่มีข้าวเลย ไม่หวาน
ก็ตั้งไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมแซ่บแซ่บเดี๋ยวซอยก่อนนะ
เดี๋ยวตกกดเดี๋ยวตาอื่นสิไปกดเองเพราะว่ามันค่อยสิได้คือเจ้าว่าข้อยสิเบิ่งเวลาให้
อ่ะตัวนี้ย่างเนาะหรือตัวนี้สิจุ ตัวนี้งามนะ
จะได้ก็เฮ็ด
เดี๋ยวหาตัวอย่างก่อนอืมนี่แหละมันแซ่บสวัสดีครับ สวัสดีร้อยยี่สิบสี่ท่าน สวัสดีทุกท่านนะครับผมย่างให้ลูกสาวท่าเกลือก็พอเสือนี่เขาบริมักเนื้อเสือนี่เขาท่าเกลือ เกลือเป๊ะเป๊ะเป๊ะก็พอแล้วเอามันดีวะลูก มันเสียบของมันมันอืมโอ้คืองามครับแต่พี่น้องเมืองบนงามอีหลีนะครับ
ใช้เราตัวอย่าง
งามงามตัวตอนแรกบริอย่างเลยตัวนี้จะซอย
เห็นบ่
โอ้งามนะเจ้าอื่นบกบกเข้านะครับ
บ่เข้าแมงวันบ่บ่ตอมเลย
เหมือนเจอตัวนี้เป็นตะคืออยู่เป็นตะจุน้ำเพลินไหนอยู่อย่างพวกบัง อันนี้บังโทรศัพท์เขาก็จะกินด้วยกันในตัวอย่างว่าจะถ่ายตัวอย่างนำถ่ายคลิป